ทำความสะอาดสระเราจะต่ออุปกรณ์หัวดูดกับไม้ดูด เข้าที่หัวตัวนี้ก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็เอา สระไว้ ทีนี้ท่อตัวเนี้ย ตอนเริ่มต้นเลยเนี่ยมันจะยังไม่มีน้ำมันจะแห้งมันจะมีอากาศข้างในเราใช้วิธีการไล่ ให้น้ำเต็มท่อ ให้เต็มให้มากที่สุด อย่างนี้ก็คือเริ่มเต็มแล้ว อันนี้มันเต็มเร็วเราใช้ไปก่อน พอเต็มเสร็จถึงจะเอาไป ท่ออ่อนที่จะดูดเนี่ยให้มันมีอากาศน้อยที่สุด ใส่ตรงนู้น พอใส่เข้าไปเสร็จเมาส์ให้อยู่ที่ตำแหน่งเบอร์หนึ่งปกติมาอยู่ที่ตำแหน่งฟิลเตอร์พออยู่ที่ตำแหน่งฟิลเตอร์เสร็จ ตัวนี้คือวาล์วสะดือ ตัวนี้คือวาล์วของ skimmer ตัวที่เป็นตะกร้าดูดเราจะเปิด 100% เปิดเต็มไว้ส่วนที่เป็นสะดือเราจะปิด เพื่อให้การดูดทำความสะอาดสระนะมันออกมาจากทางตัวตะกร้า skimmer อย่างเดียวมันจะได้แรงสะดือไม่ต้องดูด พอเสร็จปุ๊บเราก็จะมากดที่ manual ก็คอยสังเกตว่าอย่าให้น้ำแห้ง มันก็จะค่อยๆไล่น้ำขึ้นมาถ้าน้ำแห้งจนหายไปเลยต้องปิดเครื่องก่อน ตอนดูดสระ ดูด ยกขึ้นมาดูดตรงบันไดดูดอะไรได้หมดแต่ห้ามยกพ้นน้ำนะครับเพราะถ้ายกพ้นน้ำอากาศจะเข้าท่อ แล้วปั๊มจะไม่ทำงาน อันนี้คือ ขั้นตอนของการดูดสระที่ ใช้เบอร์หนึ่งคือการ ดูดขี้ฝุ่นวิ่งกลับไปที่ถังกรองขี้ฝุ่นจะอยู่ในถังกรองแล้วพ่นน้ำกลับมาเป็นน้ำที่สะอาด ก่อนที่เราจะหมุนหัวเมาส์ไปเบอร์อะไรก็ตามเครื่องปั๊มต้องถูกปิดก่อน ปั๊มต้องปิดก่อน จากเบอร์หนึ่งถ้าเราจะดูดทำความสะอาดเพื่อให้ดูดทิ้งออกไปไม่ผ่านถังกรองเลยเราจะหมุนมาที่เบอร์4นะครับเป็นการเวสออกก็กดของเมาส์แล้วก็หมุนให้หมุนตามเข็มนาฬิกามาอยู่ที่เบอร์4พอมาอยู่ที่เบอร์4ที่มดเตรียมดูดแล้วก็ไปกดเปิดดูดที่ manual แล้วถูกดูดเหมือนกัน ดูดไปนู้นด้วยอันนั้นดูดแล้วน้ำ ที่ดูดที่ฝุ่นมาปั๊บเข้าปั๊มปุ๊บเนี่ยแทนที่มันจะเข้าถังกรองมันจะถูกทิ้งออกไปเลย